สวัสดีครับ Commander เจอกันอีกแล้วกับ Channel NoCash เลย <laughs> เจอกันอีกแล้วกับ Channel NoCash Gaming นะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ จะมาพูดถึง ฟีเจอร์เด็ดๆ ที่เพิ่งมาอัปเดตล่าสุดนะครับ วันที่ สิบแปด สิงหานี้เป็น สอง ฟีเจอร์ที่ผมแล้วก็ผู้เล่นเก่าหลายคนนะครับ รอคอย ก็พูดเลยแล้วกัน สอง อย่างนะครับ ก็คือ Auto Basic นะครับ ใช้สกิลหนึ่งแบบ auto แล้วก็ Save Squad Tab นะครับ ก็คือที่บันทึกตัวละครแบบเป็นแท็บๆแต่ก่อนไปถึงตรงนั้นขอพูดถึงบั๊กที่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วกันนะครับ ก็ ทุกคนน่าจะเป็นกันตอนนี้ตรง quest ประจำวันนะครับ ภารกิจประจำวันเนี่ย มันจะมีบั๊กเลขสองอยู่ที่เราไม่สามารถกดรับรางวัลได้ใช่ไหม ผู้พัฒนารับทราบปัญหาตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือมันมี quest หายไปสองอันนะครับทำให้เรากดรับรางวัลไม่ได้แล้วเลขสองมันก็เลยคาอยู่อย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะซ่อมเร็วๆวันนี้แล้วเราก็อาจจะได้ ของรางวัลปลอบใจอะไร ประมาณนี้ด้วยนะครับ ก็เข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า อย่างแรกพูดถึง Auto Basic นะครับ ก็มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องเข้ามาที่ปุ่มฟันเฟืองนะครับ คลิกเข้ามาปุ๊บ แล้วก็เลื่อนหาปุ่ม Advanced ถ้าเป็นภาษาไทยผมเดาว่าน่าจะเป็นขั้นสูงหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คลิกเข้ามา มันจะอยู่ รองสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ ก็ให้ติ๊กไว้นะครับ ติ๊กไว้ดีกว่า ให้ใช้นะครับ ก็พอเราติ๊กเนี่ย มันจะปุ่ม auto มันจะเป็นมีสอง option ให้เราเลือกเวลาเข้าไปเล่นแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเล่นให้ดูด้วยแล้วกัน ก็บอกคร่าวๆก่อนว่า ถ้าเลือกเป็น Basic Only Auto Play เนี่ย ก็คือเล่นอัตโนมัติโดยใช้สกิลหนึ่งอย่างเดียว ก็คือมันจะใช้สกิลหนึ่งอย่างเดียวในการโจมตีนะครับ ไม่ใช้สกิลอื่นเลย เพื่อประหยัดสกิลอื่นไว้ใช้ ในอนาคต โดยเฉพาะใน raid หรือ Dark Dimension อะไรอย่างนี้ที่เราจะต้อง save สกิลบางสกิลไว้ใช้ในด่านถัดไปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดู แล้วก็นี่ อันที่สองนะครับคือ Save Squad Tab Save Squad Tab ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มีแท็บให้เลือก ห้า แบบนะครับ ก็มี สี่ โหมดให้เลือก นะครับ แต่ละโหมดเนี่ย แต่ละสล็อตเนี่ย ไม่ใช่แต่แต่ละสล็อต แต่ละแท็บเนี่ยจะมี สี่สิบ ช่องหรือ สี่สิบ สล็อต ให้เราเซฟทีมของเราไว้นะครับ ก็เราสามารถปรับแต่งทีมตามโหมดที่เราเล่นได้เลยนะครับ แต่ละคนก็จะมีทีมไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ละคนจะใช้ หลายคนเนี่ยอาจจะมีทีมพิเศษที่เอาไว้ใช้เล่นใน War หรือใน Arena หรือใน Raid อะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนแท็บนี้ก็เนี่ยมันจะชื่อ roster หรือรายนามใช่ไหมถ้าเป็นภาษาไทยก็ เป็นแท็บที่ทำอะไรก็ได้ไม่ไม่ขึ้นอยู่กับแต่ละโหมดนะครับก็ตามตามสบายเลย อันที่สองเนี่ยจะเป็นรูปดาวใช่ไหมสีฟ้าเป็น Blitz นะครับบอกก่อนว่าเนี่ยแต่ละสีเนี่ยมันจะบ่งบอกแต่ละโหมดชัดเจนนะครับ ตามรางวัลที่เราได้ Blitz เนี่ยเราจะได้ตั๋วเป็นรางวัลเป็นสีฟ้าใช่ไหม Raid ก็จะได้ตั๋วสีเขียว นะครับ Arena เนี่ยก็จะได้เป็นตั๋วสีส้ม War หรือสงครามพันธมิตรเนี่ยก็จะได้เป็นสีแดงตามนี้นะครับเผื่อใครงง นะครับ ก็นี่แหละมี สี่สิบ แต่ละแท็บมี สี่สิบ ช่องนะครับ ก็เลือกปรับ save อะไรได้ตามสบายใจเลยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม manage เนี่ยจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปนิดนึง ไม่นิดอะเปลี่ยนไปเยอะเลย เราสามารถเนี่ยมันจะมีปุ่ม create ปุ่มสร้างทีมใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำงานยังไงนะครับ แล้วก็ปุ่ม delete ก็คือเมื่อก่อนก็มีอยู่แล้ว delete ปุ่ม copy เนี่ยให้เราเลือกก่อน เลือกก่อนกด copy แล้วก็เหมือนจะเอาไปวางในอีกหน้าหนึ่งได้อะไรประมาณนี้ปั๊บวางลงไป ใช่ เนี่ยมันก็จะมาโผล่ตรงนี้แต่ว่ามันเต็มหรือเปล่าไม่เต็มแต่ว่านั่นแหละก็เอามาวางแล้วนะครับ ก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะเลย ถ้าจะลบก็ก็เลือกตรงนี้ ลบ delete ใช่ไหมปั๊บแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าการเลื่อนทีมขึ้นไปข้างบนข้างล่างนี่ก็ยังยังช้าอึดอัดเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถแก้ได้หรือเปล่านะครับ ก็นี่แหละ สอง ฟีเจอร์นี้ที่ผมตื่นเต้นมากๆเกี่ยวกับ patch นี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาดูปุ่ม Auto Basic กันครับว่าหน้าตาเป็นไง ก็เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปเล่นในโหมด Blitz ละกันนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างคร่าวๆให้ดู โอเค ก็อย่างที่เห็นตอนต้นนะครับว่าผมเปิดฟังก์ชัน Auto Basic ไปแล้ว ถ้าจากเดิมปกติกดปุ่ม Auto ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเล่น Auto เลยใช่ไหมแต่ทีนี้เราสามารถเนี่ย ถ้าเรากดเปิดฟังก์ชันนั้นไปแล้วเนี่ย มันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะเล่น Auto ปกติหรือ Auto Basic นะครับ ถ้าเป็น Basic เนี่ย เดี๋ยวจะกดให้ดูเลยปั๊บ มันก็จะใช้ skill หนึ่งเห็นไหม ถ้าเป็น Auto ปกติเมื่อกี้ Beast เนี่ยจะใช้ skill สอง ใช่ไหม เพราะว่า skill สองเป็น skill ที่อยู่เขาเรียกอะไร อยู่ถัดขวาไปนะครับ โดยปกติแล้วระบบ auto เนี่ยมันจะใช้ skill ขวาสุดเนี่ยไล่มาทางซ้ายนะครับ ถ้าถ้าสามารถใช้ได้ก็จะใช้ขวามาเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ Beast ไม่มี ulti ใช่ไหม มันก็จะใช้ skill สอง ถ้าไม่มี skill สองค่อยใช้ skill หนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้านั่นแหละ พอเป็น basic ปุ๊บเนี่ยมันก็จะใช้แต่ skill หนึ่งเห็นไหม Bishop ก็ใช้แต่ skill หนึ่งนี่ใช้ skill หนึ่งกันหมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แมตช์นี้ก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแพ้หรือชนะนะครับ ก็อย่าตัดภาพไปเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องลุ้นกันเพราะว่าน่าจะชนะอยู่แล้วแค่จะถ้าดูจบมันจะนานไปหน่อยนะครับ ก็ตัดไว้แค่นี้แล้วกัน ก็ส่วนเนื้อหาอื่นๆที่มาใน patch ใหม่นี้ผมจะไปพูดในไลฟ์วันเสาร์แล้วกันนะ เพราะว่ามันเยอะมากมีตัวละครใหม่เข้ามากี่ตัวเนี่ยสามสี่ตัวใช่ไหมสี่ตัวมี Cloak and Dagger Deadpool แล้วก็ Shang-Chi เราจะไปคุยกันในไลฟ์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆในกิลด์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ